เพื่อนๆครับสำหรับเครื่องนี้เป็นฮาตาริ16 นิ้วนะครับ เพื่อนๆเอามาให้ซ่อมนะครับ ก็คืออาการเบอร์1ไม่มีแรงนะครับ เบอร์2เบอร์3ก็พอได้อยู่ อาการก็คือไม่มีแรงนะครับ สมมติเราอยู่ต่างจังหวัดเราไม่มีอะไร หรือว่าเราไปถอดของเก่ามาใช้มาเปลี่ยน เราพอจะหาวิธีซ่อมให้มันมีแรงกว่าเดิมได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ กดเบอร์ครับนี่ครับ ค่อยๆหมุนไปทีละน้อยละน้อยละน้อยนะครับนี่ครับ นี่ถือว่าหมุนช้านะครับอันนี้เบอร์1นะครับ ก็คือเบอร์1ไม่มีแรงนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมเดี๋ยวถอดเลยครับ ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมพัดลมนะครับ ก็ วิธีการหมุนจุกออกนะครับ หมุนมาฝั่งนี้นะครับ อย่าผิดทางนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ดึงออก ตัวนี้หมุนอีกทางหนึ่งนะครับ มาทางนี้นะครับ ดึงออกครับ เก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าเหยียบนะครับ จับดูแกนครับ แกนไม่ติดมากนะครับ แต่หมุนตามมือไม่ไปนะครับนี่ หนืดนิดนึงนะครับ ถอดครับผม เดี๋ยวผมจะฉีดสแลกไปที่แกนดูก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้ามีน้ำมันจักรนะครับ ก็หยอดลงไป ให้มัน ไปกัดแล้วก็ทำให้มันหล่อลื่นยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนดู ครับแค่นี้ก็คล่องตัวแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะถอด C ออกมาดูนะครับ C ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมเล็กๆ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคาปานะครับ ตัวนี้เราต้องวัดนะครับ วัดค่า C หรือวัดค่ามันดูนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีตัววัดนะครับ เราไปซื้อหรือไปเอาของเก่านะครับ มาใส่2ตัวเลยก็ได้นะครับของเก่าที่ว่าค่ามันต่ำลงนะครับ อันนี้ผมว่า C น่าจะ ไปบ้านเก่าแล้วครับผม เดี๋ยวผมตัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ การวัด C นะครับของผมมันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ขีด2ขีดนี่ครับขีด2ขีดตรงนี้คือสัญลักษณ์วัด C พัดลม C Air นะครับ แต่เราต้อง reset ให้เป็นตัว N กับตัว F นะครับ บางเครื่องไม่ต้อง reset นะครับ มันจะเป็นของมันเลย นี่ครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ N F นี่คือการวัด C พัดลมหรือ C Air นะครับ ทีนี้เราดูค่ามันนะครับ ว่าไอ้ค่ามันเนี่ย ค่ามันจะดูยังไงนะครับ หลายคนเพื่อนๆ บางคนเพิ่งจะเข้ามาดูใหม่ๆนะครับ ไม่รู้จักว่า ค่า C มาดูกันตรงไหนนะครับ โอ้อันนี้เสียแล้วมั้งนี่ครับเนี่ย ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลอง reset เสียงดูก่อนนะ โอเคยังใช้ได้อยู่ครับผม เราก็ปอกสายนะครับไม่มีซ้ายขวานะครับนี่ครับ ให้ดู ชัดเจนไหมครับ 1.5 UF นี่ครับต้องดูตรงนี้นะครับไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนก็ช่างนะครับในบริเวณนี้ แต่ต้องมีตัวนี้นะครับ 1.5 UF คือ 1.5 ไมโคร ถ้าเป็น 2 UF ก็คือ 2 ไมโครถ้าเป็น 3 ก็คือ 3 ไมโครเลยครับถ้าเป็น 1.8 ก็ 1.8 UF ดูตรงนี้พอนะครับไม่ต้องไปสนใจที่อื่นก็ได้นะครับ เราวัดซ้ายขวานะครับข้างไหนก็ได้มันต้องขึ้น 1.5 นะครับ มันขึ้น 1.462 C ยังได้อยู่นะครับแต่ว่าทำไม พัดลมมันหมุนช้าครับเนี่ยครับ C ยังได้อยู่ ครับ แต่พัดลมมันหมุนช้าครับ ก็คือเบอร์หนึ่งมันไม่ออกนะครับสตาร์ทไม่ไป นี่ครับ มันก็หมุนดีนะครับเนี่ยมันก็คล่องตัวดี ทีนี้เราจะทำไงกันต่อ C ค่ามันลดนิดเดียวนะครับ ครับมันครับเดี๋ยวผมจะเอา 2.5 ไมโครใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าค่าตัวนี้เหลือแค่ 2 ไมโครนะครับวัดดูแล้วนะครับเหลือ 2 ไมโคร อันนี้ใส่ 1.5 นะครับถึง 1.8 นะครับ ทีนี้ 1.5 มันค่ามันหายไปเยอะเนาะ เดี๋ยวเจ้า 2 ไมโครเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนนี่ ต่อซ้ายขวาได้นะครับ ไม่มีบวกลบนะครับสำหรับต่อ C นะครับ นี้เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อันนี้ ไม่ต้องถอดแกนก็ได้นะครับผมดูแล้วแกนมัน หลวมๆนะครับ C อาจจะลดลงนิดนึงนะครับพอดี เราขีดสแลกเข้าไปใส่น้ำมันเข้าไปก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ครับมันก็หมุนดีครับคล่องตัวดี ดูว่าลูกค้าใช้แล้วมีเสียงดังไหมครับถ้าเสียงดังเป็นที่แกนนะครับเราต้องเอามาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนครับ หลายๆคนนะครับเวลาขันน็อตตรงนี้ครับนี่ ถ้าขันเข้าไปนิดเดียวครับมันจะเบียดซ้ายเบียดขวาเบียดซ้ายเบียดขวาเบียดไปเบียดมาครับ เอาให้มันสุดเลยครับให้มันเหลือน็อตนิดเดียวแค่นี้ครับอย่าให้มันโยกแขวกแขวกนะครับนี่ ถ้าขันไม่สุดนะครับเบียดซ้ายเบียดขวาครับมันเหมือนกับเอ้ยมันหนืดๆอยู่อะไรประมาณนั้นครับเสียบปลั๊กครับผม กดเบอร์หนึ่งครับปาบเข้าไปนี่หมุนเร็วเลยครับไม่มีการช้านะครับ นี่ครับหมุนเท่ากับเบอร์2เบอร์3เมื่อสักครู่เลยครับเบอร์1แรงมากนี่ครับ สายปกตินะครับสายครบรอบแสดงว่า สำเร็จครับเบอร์2ครับนี่ครับเบอร์2แรงจวดนะครับ นี่ครับ เบอร์3ครับโอ้โหเบอร์3ใบแทบแตกเลยครับ นี่ครับใส่ C2 ไมโครเข้าไปครับเป็นไงครับหมุนติ้วเลยครับอันนี้ C 1.5 นะครับผมใส่ C 2ไมโครของเก่าที่ถอดมาจากเครื่องอื่นที่ค่ามันลดนะครับจาก 2.5 เหลือ2ไมโครเก็บไว้ใส่เครื่องอื่นได้สบายมากครับนี่คือเทคนิควิธีการนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมพัดลมว่าเราทำยังไงถึงจะประหยัดเงินแล้วก็ประหยัดเงินลูกค้าได้ด้วยนะครับอันนี้เราคิดลูกค้าไปเลยครับ150 บาท180 บาทนะครับส่วน เราลงแค่แรงครับเพราะว่าตัวนี้เราไปถอดออกมาจากตัวอื่นที่เขาไม่เอาแล้วเขาไม่ซ่อมแล้วเนาะ เห็นไหมล่ะครับว่าวิธีการก็มีอยู่นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับสำหรับคุณลุงคุณน้าคุณอานะครับมีประโยชน์กดติดตามและกดรูปกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมลงคลิปหน้าคุณลุงคุณน้าจะเห็นคลิปของผมนะครับถ้าเกิดไม่กดรูปกระดิ่งไว้ไม่เห็นนะครับกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรซ่อมให้เพื่อนได้ดูกันก็จะนำกลับมาอีกคิดถึงเพื่อนทุกคนเลยนะครับบางทีไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับบางทีก็ รับไม่ทันนะครับ เบอร์ไลน์นะครับ0888705729นะครับ อยากได้อะไร C แกนนะครับก็สั่งผมได้เนาะนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ลาไปแล้วครับสวัสดี